มุมบ้านลานสวนEP นี้ ขอนำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับปฐมบทแห่งดิน เพราะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับต้นไม้ ที่ผู้ปลูกควรทำความเข้าใจเป็นอันดับแรกๆเนื่องจากเป็นทั้งแหล่งอาหารและบ้านของพืชส่วนใหญ่นั่นเอง การได้รู้จักกับคุณลักษณะเบื้องต้นของดิน จะช่วยให้เราเข้าใจเมื่อเกิดปัญหา รวมถึงสามารถแก้ไขปรับปรุงดินที่เสื่อมสภาพ ให้กลับมาเหมาะสำหรับการปลูกต้นไม้ได้อีกครั้ง สีของดินบอกอะไร หลายๆคน คงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าดินดำน้ำชุ่ม ซึ่งสื่อถึงสภาพดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกพืช ความหมายที่แท้จริงของคำกล่าวนั้นคือ สีของดิน เป็นคุณสมบัติที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนกว่าคุณสมบัติอื่นนั่นเอง ดินที่มีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม บอกให้รู้ว่า ส่วนใหญ่จะเป็นดินที่มีธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์สำหรับพืช เนื่องจากจะมีส่วนผสมของอินทรีย์วัตถุในปริมาณที่มาก พบในชั้นดินบนหรือหน้าดิน แต่บางครั้งสีที่เข้มนั้นก็อาจจะมาจากหินภูเขาไฟ หรือแร่แมงกานีสได้เช่นกัน ส่วนดินถุงที่ขายกันตามท้องตลาดนั้น สีดำของดินไม่ได้เกิดจากเนื้อแท้ของดิน แต่มาจากส่วนผสมคือแกลบเผา ซึ่งนิยมนำมาผสมเป็นวัสดุปรับปรุงดิน เพื่อช่วยเพิ่มความร่วนซุยให้กับดินนั่นเอง ดินที่มีสีเหลืองหรือแดง เป็นดินที่มีองค์ประกอบของออกไซด์เหล็กและอลูมิเนียมอยู่เป็นจำนวนมาก มักมีธาตุอาหารพืชในปริมาณที่ต่ำ ดินสีเหลืองจะเป็นดินที่มีออกไซด์ของเหล็กที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบ ส่วนดินสีแดง ก็จะเป็นดินที่บอกให้รู้ว่ามีค่าออกไซด์ของเหล็กหรืออลูมิเนียม ที่ไม่มีน้ำเป็นองค์ประกอบอยู่จำนวนมากนั่นเอง ดินสีขาว มักเป็นดินที่เกิดจากการสลายตัวของหินหรือแร่ยิปซัมรวมถึงเกลือ ดินประเภทนี้จึงมีธาตุอาหารพืชในปริมาณที่น้อย ส่วนดินสีเทา ก็จะบอกให้รู้ว่าเป็นดินที่อยู่ในน้ำแช่ขังมาเป็นเวลานาน เช่นดินตามท้องนาในที่ลุ่มหรือดินในพื้นที่ป่าชายเลนที่มีน้ำทะเลท่วมอยู่เสมอ ประเภทของดิน ดินมีอยู่ด้วยกันหลากหลายประเภท แต่สามารถแบ่งตามโครงสร้างหรือเนื้อดินออกคร่าวๆได้3ประเภทคือ ดินร่วน ดินทราย และดินเหนียว ดินร่วน เป็นดินที่ดีและเหมาะสำหรับการปลูกพืชที่สุด เพราะมีความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหาร มีเนื้อดินที่ละเอียด ร่วน เมื่อสัมผัสจะรู้สึกนุ่ม มีความสามารถในการอุ้มน้ำดี แต่ก็สามารถระบายน้ำและถ่ายเทอากาศได้ดีด้วยเช่นกัน ช่วยให้พืชแผ่ขยายรากและชอนไชหาอาหารได้ง่ายขึ้น ดินทราย แม้จะร่วนและระบายน้ำรวมถึงระบายอากาศได้ดีมาก แต่ก็มีความสามารถในการอุ้มน้ำที่ต่ำ ทั้งยังมีธาตุอาหารพืชในปริมาณที่น้อย การจะปรับปรุงดินทรายให้เหมาะแก่การเพาะปลูกนั้น ก็ให้เพิ่มอินทรีย์วัตถุ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก รวมถึงการปลูกพืชตระกูลถั่ว และไถกลบเป็นปุ๋ยพืชสด เพื่อช่วยเพิ่มธาตุอาหาร และช่วยบำรุงโครงสร้างของดิน ทำให้ดินอุ้มน้ำและมีธาตุอาหารเพิ่มมากขึ้น ดินเหนียว เป็นดินที่ระบายน้ำได้ยาก และมีธาตุอาหารต่ำ ไม่เหมาะสำหรับการปลูกพืช การแก้ไขดินให้ผสมทรายหยาบ และปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักเข้าไป เพื่อเป็นการเพิ่มความโปร่งของดิน ช่วยให้ระบายน้ำได้ดี และมีธาตุอาหารพืชเพิ่มมากขึ้น อินทรีย์วัตถุคืออะไร อินทรีย์วัตถุคือแหล่งที่มาของธาตุอาหารพืช หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฮิวมัส ได้แก่ซากพืชซากสัตว์ที่สะสมอยู่ในเนื้อดิน ซึ่งนอกจากจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธาตุอาหารสำหรับพืชแล้ว ยังช่วยให้ดินโปร่ง ร่วน อุ้มน้ำ รวมถึงระบายน้ำได้ดี ทั้งยังเป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อพืชอีกด้วย เคยมีการสำรวจดินในพื้นที่ทำการเกษตรของประเทศไทย พบว่าส่วนใหญ่มีอินทรีย์วัตถุอยู่ในระดับปานกลางถึงต่ำ และได้รับคำแนะนำให้ปรับปรุงด้วยการไถกลบพืชสดและวัชพืช รวมถึงใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก และฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ เสริมแก่พืชอีกทางหนึ่งด้วย ค่า pH เท่าไหร่ที่พืชต้องการ ดินที่เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืช ควรมีค่า pH เป็นกลาง หรือค่อนไปทางกรดอ่อนๆ ตัวเลขค่า pH ที่เหมาะสมคือระหว่าง 6-7 หากมีค่า pH เท่ากับ 7 แสดงว่าดินเป็นกลาง แต่ถ้าดินมีค่า pH น้อยกว่า 7 แสดงว่ามีความเป็นกรด ยิ่งตัวเลขน้อยกว่า 7 เท่าใด ก็จะยิ่งมีความเป็นกรดเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ค่า pH มีความสำคัญสำหรับพืชมาก เพราะเป็นปัจจัยควบคุมให้ธาตุอาหารในดินสลายออกมาในรูปแบบที่พืชสามารถดูดซึมเอาไปใช้เลี้ยงต้นได้ ค่า pH ที่มากหรือน้อยเกินไป ก็จะส่งผลโดยตรงต่อการเจริญเติบโตของพืช รวมไปถึงจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินด้วยเช่นกัน ดินที่มีค่าเป็นกรดจะมีค่า pH น้อยกว่า 7 สามารถแก้ไขได้โดยลดการใช้ปุ๋ยเคมี โดยเฉพาะอย่างยิ่งปุ๋ยไนโตรเจน และควรใช้ปูนขาว หรือปูนเปลือกหอยโดโลไมต์หรือขี้เถ้าถ่าน ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นด่างมาผสมกับดิน เพื่อช่วยหักล้างความเป็นกรดให้ลดน้อยลงนั่นเอง ดินที่เป็นด่างหรือมีค่า pH มากกว่า 7 แก้ไขได้โดยนำเอาอินทรีย์วัตถุมาคลุมที่หน้าดิน แล้วลดด้วยน้ำหมักชีวภาพให้ชุ่ม น้ำหมักชีวภาพซึ่งมีค่าเป็นกรด ก็จะไปช่วยลดความเป็นด่างในดินได้เป็นอย่างดีทำความสะอาดดินก่อนปลูก การทำความสะอาดดินในที่นี้ ก็คือการทำให้ดินปลอดจากโรคพืชและแมลง ปกติแล้วในดินจะมีจุลชีพประเภทเชื้อราและแบคทีเรีย ซึ่งมีทั้งที่เป็นประโยชน์และให้โทษแก่พืช ดินที่ดีควรมีเชื้อราและแบคทีเรียโรคพืชน้อย กระทั่งไม่ส่งผลต่อการเจริญเติบโต และไม่เป็นแหล่งอาศัยและวางไข่ของหอยทาก หนอน และแมลง การทำความสะอาดดินให้ปลอดจากแมลงและหอยทำได้ด้วยการไถพรวนและตากดินให้แห้ง ส่วนการกำจัดเชื้อราโรคพืช สามารถใช้ไตรโคเดอร์มาลาดที่แปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ ทั้งก่อนปลูก ระหว่างปลูก และหลังการเก็บเกี่ยว ขอบคุณที่รับชม โปรดกดติดตาม และรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ